สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการเชื่อมต่อสายสำหรับ Inverter Lux Power นะครับ Inverter High Volt นะครับ Hybrid Off Grid ผสมไฟได้ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็สามารถทำงานได้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ข้างล่างตัวนี้เนาะก็จะมีช่องนะครับ ให้เราได้มีการนำสายที่มาจากตู้ control เข้ามาเชื่อมต่อนะครับในกรณีที่เราใช้แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะนำเอาขั้วบวกขั้วลบนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นขั้วบวก ฝั่งขวาเป็นขั้วลบ ต่อมาจากตู้ control นะครับ เป็นแบตเตอรี่เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นชุด Wi-Fi นะครับ ที่ให้เราสามารถดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือได้นะครับ ถัดมานะครับทางซ้ายสุดตรงนี้นะครับ เป็นช่อง พี วี นะครับ ซ้ายสุดเป็น พี วี เอ ก็คือ พี วี หนึ่ง นั่นเองนะครับ พี วี หนึ่ง นะครับทางขวาเป็น พี วี บี ก็คือ พี วี สอง นั่นเอง ในที่นี้ผมมีแค่ string เดียวนะครับ มีแค่ string เดียวนะครับ ถัดมานะครับ ช่องนี้ก็คือเป็นช่อง เอ ซี output ตัวนี้แหละที่เอาสายมาจากตู้ control นะครับนะครับ ตัวนี้คือไฟที่ออกจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยออกไปใช้ load ไปใช้งานนะครับ ก็ไปต่อกับตู้ control ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เขียนว่า inverter output นะครับ เอ ซี input ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมไม่ต้องการไฟการไฟฟ้าเข้ามา เพราะว่าผมดึงจากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่หมดก็ให้มันตัดไฟอัตโนมัตินะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่ใช้แบต เราจะต้องมี เอ ซี input ฝั่งนี้เข้ามานะครับนะ L กับ N ใส่เข้ามาในฝั่งนี้นะครับ ทางขวา เป็นของ generator ไม่ต้องมีสายใดเข้ามาใส่ สวิตช์ on off นะครับ จะมีทางขวานะครับ เป็น power หลักนะครับ แล้วก็จะต้อง on ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ เครื่องถึงจะเปิดการทำงาน โดยก่อนเปิดเครื่องนะครับ เราจะต้องทำการ on นะครับ เบรกเกอร์ที่ตู้ control นะครับ ให้สาย พี วี นั้นเข้ามานะครับ สาย พี วี เข้ามานะครับ on breaker พี วี จากแผงเข้ามาและ เอ ซี input นะครับ เอ ซี input ก็ต้องเข้ามาด้วยนะครับ เราค่อยเปิดสวิตช์ on นะครับนะครับนี่ขั้นตอนการเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากนะครับ ในการเข้ามาใช้ ในส่วนของฟังก์ชัน บนหน้าจอตรงนี้นะครับ อย่างละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะมีแบตเตอรี่หรือไม่มีแบตเตอรี่ นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ